ฝรั่งอายุ50-60เขาต้องการแต่ผู้หญิงอายุน้อยๆ สวยๆ หรือเปล่าคะ มันแล้วแต่คนเด้ค่ะ มันแล้วแต่คนเนาะ บางทีผู้ชายฝรั่งเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องการแบบเด็กๆเสมอไปเนาะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาอายุแบบสมมุติอายุ60แล้วเขาจะไปเอาอายุแบบ20กว่าเนี้ยรุ่นลูกเขาเนี้ยมันก็ไม่ใช่ เขามองว่าทำไมถึงไม่ใช่ เพราะว่ารุ่นลูกเขาเนี่ยก็ประมาณถ้าเขา60ลูกเขาอาจจะประมาณแบบว่า40กว่าๆแล้ว30 40กว่าๆแล้ว คนเด็กรุ่นลูกเขานี่ก็จะไม่ยอมรับแม่ใหม่ที่อายุเหมือนแบบลูกลูกของลูกอีกนึกออกมา20กว่าๆเนี่ยส่วนมากฝรั่ง60จะไม่ค่อยดูไม่ค่อยมองหรอกน้อยมากนอกจากแบบ หัวงูจริง ๆ หรือแม้แต่แบบอาจจะเป็นแค่ว่าไม่เคยแต่งงานเลยไม่รู้ไม่มีลูกไม่มีเต้ามาอย่างนั้นอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าฝรั่ง60นะ50 60ไปแล้ว ถ้าเขาเคยมีลูกมีเต้าไปแล้ว หรือว่าเขาเลิกกันเมียตายอะไรก็แล้วแต่แต่เขาถ้าเขามีลูก เวลาเขามองหาผู้หญิงที่จะมาใช้ชีวิตอยู่เขาเนี่ย เขาจะมองหาผู้หญิงที่ balance นิดนึง อายุเยอะขึ้นนิดนึงอ่ะผู้ชาย60อาจจะมองถึงผู้หญิงประมาณแบบว่า40 45 50อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไปนะ หรือถ้าแบบผู้ชาย50อาจจะมองแบบ30 35 40อะไรอยู่ประมาณนี้ก็คือห่างกันนิดหน่อย อาจจะประมาณ10ปีขึ้นไม่มีปัญหาเนาะแต่ถ้าแบบรุ่นลูกเลย20เลยเนี่ยน้อยมาก เพราะเขามองว่า เด็กผู้ชายฝรั่งเขาก็ไม่โง่นะฝรั่งเขามองว่าเออถ้าเด็กเกินไปเนี่ย เด็กๆอาจจะแบบ อยู่เขาไม่ยั่งยืนเนาะคุณเจอหนุ่มมาแล้วเจอหนุ่มแบบหนุ่มๆรุ่นเดียวกันรุ่น20 30รุ่นเดียวกันอะ่ะ คุณอาจจะแบบไปล่องไปแหลเลิกเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต้องเสียเวลาถูกปะ แต่ถ้ามาแบบอายุแบบไม่ได้ห่างกันมาก10กว่าปีอย่างเงี้ยนะ10กว่าปี14 15ปีเลยเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าเขาโอเคกับตรงจุดนี้มากกว่านี่แหละคือคนที่เขาจะมองหา เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกลัวว่าไปเกรงแต่ว่าเขาจะมองหาแต่เด็กเสมอไปบางคนอาจจะบอกอ้าฉันเห็นเยอะแยะเลยอยู่เมืองไทยนั่นน่ะมีเยอะเลยแต่สวยๆเด็กๆ อันนั้นฝรั่งไปเที่ยวจ้ะ พวกฝรั่งไปเที่ยวมันก็แบบเอาเงินซื้อความสุขให้กับตัวเองเนอะไหมแต่ถ้ามันจะเอามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย แน่นอนค่ะ ฝรั่งต้องมองในสิ่งที่แบบมัน balance กันมันสมส่วนกันลูกเต้าเขายอมรับด้วยนะครอบครัวเขายอมรับด้วย เขาถึงจะโอเคกับตรงจุดนี้ ไม่ต้องซีเรียสทำตัวคุณดูแลตัวคุณให้ดี ต่อให้คุณจะอายุเท่าไหร่แต่ถ้าคุณดูแลดีหุ่นดี รูปร่างดีหน้าตาดี แน่นอนค่ะ คุณมีเปอร์เซ็นต์ มีเขาเรียกอะไร มีอีโก้ มี power มากกว่าเด็กสาวๆ แน่นอนนะคะ